คณะสงฆ์ชาวพุทธในญี่ปุ่นนะคะร่วมแสดงความเสียใจต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระคิวเซเอ็นจินเอ็นซินโจผู้ก่อตั้งพระพุทธศาสนานิกายเนนบุสึสุแห่งญี่ปุ่นได้ทำหนังสือกราบบังคมทูลแสดงความเสียใจต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมายังสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีผ่านนายบรรสารบุญนาคเอกอัครราชทูตไทยประจำญี่ปุ่น พระคิวเซ พระคิวเซเอ็นซินโจยังกล่าวในหนังสือกราบบังคมทูลด้วยนะคะว่าได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณพระตำหนักศิรดารโหฐานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ท่านยังจดจำพระพักตร์ที่เปี่ยมไปด้วยความสง่างาม และยังจดจำพระมหากรุณาธิคุณอันประเสริฐของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ไม่ลืมเลือน ทั้งนี้วันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาคณะสงฆ์เนนบุสึสุยังได้จัดพิธีสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณหอประชุมมหาสันถาคารแห่งพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นวัดพุทธใหญ่แห่งญี่ปุ่นด้วย